What kind of mission is this?
Everyone here is the best there is. Who the hell are they gonna get to teach us?
รีวิว โรงหนังในห้องนอนนะครับ กับอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับ
Captain,
วันนี้นะครับเราจับโปรเจคเตอร์นะครับรุ่นล่าสุดจากทาง
let me be perfectly blunt.
Epson Thailand นะครับผมเป็น
You are not my first choice. You are here at the request of Admiral Kazansky.
Epson LS นะ ครับผม 12000B นะครับ
It was really an accident.
เป็นเลเซอร์โปรเจคเตอร์
He seems to think that you have something left to offer the Navy.
4K นะครับ
What that is, I can't
มาทำการรีวิวบนห้องนอนนะครับ แบบเปิดไฟกันเลยนะครับผม
Respect, sir.
ให้ชมกันเลยนะครับว่าโปรเจคเตอร์ไม่จำเป็นจะต้องปิดไฟดูเสมอไปนะครับ เราสามารถเปิดไฟดูกันได้แบบนี้ภาพคมชัดแบบนี้ได้เลยนะครับผมด้วยความสว่างสูงถึง 2,700 ลูเมนนะครับ
And we're off.
รีวิวตัวอย่างอย่างนี้แหละครับดีครับไม่ติดเรื่องลิขสิทธิ์ ให้ชมบรรยากาศในห้องนอนกันก่อนนะครับ กับเลเซอร์โปรเจคเตอร์ LS 12000B นะครับ ชมบรรยากาศนะครับ ห้องนอนของอดุลเดชโปรเจคเตอร์เป็นแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆหลาย ๆ ท่านนะครับนำห้องนอนนะครับ มาเป็นโรงหนังส่วนตัวกันได้เลยนะครับ ดูเสร็จนอนกันเลยนะครับผม
I'm not gonna make the same mistake.
เดี๋ยวเราจะปิดไฟนะครับผม เพื่อชมอรรถรสนะครับ ในการรับชมภาพยนตร์นะครับ
You'll never forgive yourself.
นี่เลยนะครับ ปิดไฟหมดทุกหลอดแล้วนะครับ นี้ตัวอย่างเราโหลดมาจากใน YouTube นะครับผม Top Gun นะครับผม
มาเห็นอีหยังในบ้านเฮา
ชมตัวอย่างหนังไทยกันบ้างนะครับ
มึงจะพูดไม่พูด
ผมเป็นนักเรียนนอก
สว่างจ้ามากนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับว่าดูแล้วจะปวดตาล้าสายตานะครับ
มึงชื่ออะไรอะ
จอใหญ่ขนาดนี้3เมตร20 สูง1เมตร45นะครับ
มันบักแตงโมโอน้ำมันบักสมโอซื้อบักแตงโมครับมึงเป็นไผวะมากล้าขี่มึงลองกูตีปากมึงขึ้นมา
บักแตงโมเป็นลูกจ้างในของร้านมีปัญหาบ่
บ่มีครับ
ความคมชัดใส ๆ เลยนะครับ ไฟล์โหลดจากใน YouTube นะครับ
เอาไปฝังหลังบ้าน
แค่1080นะครับ ภาพยังชัดขนาดนี้
เก็บตัวไว้ก่อน
ดูไปเลยครับไม่ต้องกลัวว่าจะปวดตานะครับผม
พี่แอร์ป่ะนี่
เบ้าหน้าอย่างเงี้ยพอจะเป็นดาราได้ไหมคะ
อ๋อเป็นได้ครับแล้วลองบอกอาย
ดูสบายตามาก ๆ เลยนะครับสำหรับ Epson นะครับผมเป็น 3 LCD นะครับ ไม่ต้องเพ่งนะครับผม สีสันสดใสนะครับ
ดวงจันทร์ไม่รู้ว่าเป็นของใครแต่ดว ใจของฉันนั้นเป็นของเธอ และก็ไม่รู้เลยว่าใจเธอนั้นเป็นของใคร
ไอ้ลัง ชิบหายตำรวจมา จะช็อตแล้วนะ
เดี๋ยวชมตัวเครื่องกันเลยนะครับผม เปิดไฟหน่อยนะฮะ นี่เลยนะครับ Epson Laser LS 12000B นะครับ เป็น 4K Laser Projector รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Epson นะครับ เปิดไฟทุกดวงเลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ
เดไม่กับ ตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงพลังงาน
Epson Laser Projector ไม่กลัวแสงไฟครับ
ดีไหมแกท่านรองนายกรัฐมนตรีมึงเป็นใครอะมาแต่งตั้งให้กู
มีผ้าจอดี เครื่องฉายดี ไม่ต้องกลัวครับว่าฉายแล้วจะไม่เห็นตัวนะครับ
เอาไปก่อนเถอะไอ้สัตว์กูเห็นตำแหน่งมันว่าง โอ้น้ำมันบักแตงโม
ชมรีวิวกันไปยาวๆเลยนะครับ ดูบรรยากาศกันเลยนะครับผม
โอ้ยเจ็บแม่
นี่นะครับ
มึงเป็นใครดันพี่ไซนี่ฮะ บังเงา หรือว่าอีไอ้ทมอยู่บน
หลอดไฟอยู่หน้าจอเลยนะครับ
แล้วเต้นอยู่ล่าง
ให้ชมเลยนะครับว่า โปรเจคเตอร์ของเรานะครับ ไม่จำเป็นจะต้องปิดไฟนะครับผม สามารถเปิดไฟฉายได้เลยนะครับ
ได้บ้านหลังนี้
เนี่ย ฮะ
เปิ้ลก็จะอยู่ที่นี่และเปิ้ลก็จะพิสูจน์ตัวว่าเปิ้ลจะได้ขาย
รีวิวกันยาวๆเลยกับอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับผม
ที่ดินดินร้าน 12 ล้านบาทเนี่ยผมซื้อเลยนะครับ
วันนี้
แล้วเราจะปิดไฟนะครับ
มีคนมาแหล่บ้าน
ปิดไฟเลย สีสันคม
มึงรักเขาชอบเขา
ชัดๆนะครับ
มึงก็บอกกับเขาไปตรงๆสิวะ
เขาอู้กับเมือง ผมแหลงใต้ เคมีเนี่ย ไม่ได้เข้ากันเลย
คนละภาษาแล้วมันจะยังไง มันคุยกันมันเข้าใจกันเองอะความรักมันไม่มีอะไรตายตัวหรอก
เอาฟรีน้องบ่ต้องการ
ขาดทุน
มาเตอเจ้ารำคาญบ่ใครอู
ฉะนั้น เราก็ไปกันสองคนนะ
ฮะ ตัวเกินอย่างกับเปิ้ลกันเนี่ย
เฮ้ย ทำไมเธอสองคนถึงมาด้วยกัน
ตัวอย่างนี้โหลดมาจากใน YouTube นะครับ
ตบให้ตายตบให้ตายผู้ยิ่งมักง่ายเอาไว้ทำไรเลี้ยงไม่ฟังแล้วยังไอ้เสี่ยงชาวบ้านข้างเคียงทนไม่ไหว
ยูก็ยูไม่ยูก็ไปแรงหมากี่ตายไม่หวั่นทำไร
ขอจบการรีวิว
เหยียดแหลม ไอ้ต้นวะ
สำหรับ Epson นะครับ LS 12000B ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสนใจยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาได้ที่ Facebook อดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับผมหรือว่าโทรมาสอบถามข้อมูลกันได้ที่ 095 นะครับ 247 2475934 นะครับ ทุกคำถามมีคำตอบเรื่องโปรเจคเตอร์นะครับผม คราวนี้เราเปิดไฟทุกหลอดกันเลย ก่อนจบการรีวิวให้ชมกัน ให้ชมตัวอย่างหนังมืดๆเลย ได้สบายๆ ดูเสียงนะครับ กระหึ่มมากๆ หัวเบสมาดีมากเลยนะครับผม
เรามาเล่นกันเถอะ
ที่โบราณบอกว่าถ้ามองลอดหว่างขา จะรู้ว่าใครเป็นผี
มาเดี๋ยวกูดูเอง เฮ้ย
มึงเห็นใช่ไหม